สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าเมื่อวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั้นรัสเซียส่งโดรนโจมตีอาคารแห่งหนึ่งในเมืองโอเดสซาเมืองท่าทางตอนใต้ของประเทศยูเครนจนไฟลุกไหม้อาคารดังกล่าวได้รับความเสียหายอย่างหนักส่งผลให้มีพลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อยสามรายรวมถึงเด็กวัยสามขวบหนึ่งรายและทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกแปดรายด้วยกัน ทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนนั้นได้โพสต์ประณามการโจมตีดังกล่าวบอกว่ารัสเซียนั้นยังคงต่อสู้กับพลเรือนโดรนลำหนึ่งของฝ่ายศัตรูได้โจมตีอาคารที่พักอาศัยในเมืองโอเดสซาและทำลายอพาร์ตเมนต์อีกสิบแปดหลังได้รับความเสียหายอย่างหนักพร้อมกันนี้ยังได้โพสต์คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงอพาร์ตเมนต์หลังหนึ่งที่มีอยู่หลายชั้นได้พังทลายลงมาขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายสิบคนนั้นพยายามตัดซากปรักหักพังที่อยู่บนพื้นเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิต ผู้นำยูเครนยังระบุนะครับว่าโดรนที่รัสเซียใช้โจมตีดังกล่าวนั้นเป็นโดรนซาเฮดซึ่งผลิตในประเทศอิหร่านขณะที่หน่วยงานฉุกเฉินของยูเครนโพสต์ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นรวมถึงภาพของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนอกจากนี้ยังมีรายงานผู้รอดชีวิตอีกห้ารายและมีเด็กรวมอยู่ด้วยรายหนึ่งที่ได้รับการช่วยเหลือออกจากซากตึกที่ถูกโจมตีนอกจากนั้นทางด้านฝั่งของโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เองนั้นได้ออกมาบอกนะครับว่าเวลานี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับพลเรือนแล้วก็บ้านเมืองของยูเครนนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือเราต้องการเสริมความเข้มแข็งโล่ป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนเพื่อเสริมการป้องกัน ให้กับประชาชนของเราจากการที่ถูกฝ่ายรัสเซียนั้นดำเนินการโจมตีอย่างต่อเนื่องเราต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มเติมและขีปนาวุธเพิ่มเติมสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศจะช่วยปกป้องชีวิตให้กับพลเรือนของเรากองทัพอากาศยูเครนนั้นเปิดเผยนะครับว่ารัสเซียได้ปล่อยโดรนซาเฮดของอิหร่าน สิบเจ็ด ลำเมื่อคืนวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยิงขีปนาวุธออกมาอีกสามลูกโดยพวกเขาสามารถดำเนินการในการจัดการกับโดรนได้ทั้งสิ้น สิบสี่ ลำแต่เศษซากต่างๆก่อให้เกิดความเสียหายแก่อาคารที่พักอาศัยในโอเดสซาและเมืองคาคีฟทั้งนี้ในส่วนของยูเครนก็ได้ปล่อยโดรนโจมตีเล่นงานรัสเซียเช่นกันในช่วงค่ำคืนของวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมันก่อความเสียหายแก่อาคารที่พักอาศัยแห่งหนึ่งในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเมืองใหญ่สุดอันดับสองของรัสเซียอย่างไรก็ตามไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนอกจากนั้นสื่อมวลชนนั้นได้มีการรายงานนะครับว่าเวลานี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศได้มีการสอยโดรนของยูเครนลำหนึ่งที่เล็งเป้าหมายเล่นงานคลังน้ำมันแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากอาคารที่ถูกโจมตีในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรอีกด้วย ในขณะที่ทางด้านยูเครนนั้นเล็งเป้าหมายโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียหลายแห่งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาในสิ่งที่พวกเขาอ้างว่าเป็นการแก้แค้นอย่างยุติธรรมต่อการที่รัสเซียนั้นโจมตีเครือข่ายพลังงานของยูเครนนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับหลังจากที่ยูเครนนั้นเปิดฉากโจมตีเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่าวันที่สองมีนาคมนั้นรัสเซียเอาคืนโดยมุ่งเป้าไปที่เมืองโอเดสซาและก็คาคีฟนี่เป็นเรื่องราวที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ